เมื่อคืนนี้นะคะ ฝนก็ตกหนักทั้งคืนนะคะ ยิ่งกว่าเมื่อวานซะอีกนะคะ ก็เลยทำให้เช้าวันนี้นะคะ น้องๆก็ยังไม่มีที่เล่นเหมือนเมื่อวานนี้เช่นเคยนะคะ แล้วเอากะละมังวางไว้เนี่ย น้ำฝนเนี่ยก็เต็มกะละมังเลยนะคะ ก็ต้องรีบเททิ้งนะคะ เพราะว่าน้ำฝนเนี่ยบางทีไม่ได้สะอาดนะคะ เพราะว่าชะล้างหลังคาซึ่งมีนกพิราบหรือว่านกอื่นๆที่มีเชื้อโรคเนี่ยมาขับถ่ายไว้นะคะ แล้วก็มาไหลลงกะละมังแบบนี้ เพราะฉะนั้นน้ำฝนที่ลองแล้วก็ไหลลงกะละมังเนี้ยไม่ได้แปลว่าสะอาดนะคะ ในยุคนี้ในสมัยนี้นะคะ น้ำฝนเนี่ยไม่ได้สะอาดเหมือนเมื่อตอนที่เราอยู่ในวัยเด็กแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำฝนที่ขังอยู่ตามถ้วยถังกะละมังเนี่ยจะคว่ำทิ้งหมดเลยนะคะ น้องๆเนี่ยก็ไม่มีที่จะไปวิ่งเล่น แล้วก็ไม่อยากจะไปวิ่งเล่นในกรงยักษ์หน้าบ้าน เพราะว่าจะเห็นว่าทั้งพื้นบ้านพื้นกระดานไม้ที่เคยวิ่งเล่นเปียกไปหมด แล้วก็ยังบางส่วนยังมีน้ำขังอยู่ในกรงยักษ์ด้วยนะคะ ก็วันนี้ก็ขอเล่นกันอยู่ในบริเวณบ้านเหมือนเมื่อวานนี้แล้วนะคะ แล้วก็ไม่ทราบว่าฝนเนี่ยฤดูฝนเนี่ยจะตกหนักแบบนี้ไปอีกกี่วันนะคะ เมื่อคืนนี้น้องๆก็หลับกันสบายนะคะ อากาศเย็นๆเนี่ย แล้วที่บ้านเราเนี่ยจะชอบปูผ้าแบบนี้นะคะ ให้น้องๆนอนอุ่นๆกันนะคะ แล้วก็ยังมีบางตัวนะคะที่
ฮะ
ยังอยากออกมาเล่นนะคะอย่างน้องมะละกอ
บ้านเปียกลูก บ้านเปียกเดินไม่ได้หรอกเปียกหมดอ่ะไป บ้านเปียกเปียกยิ่งกว่าเมื่อวานอีก นะไข่หวานไปเนี่ยลูก ไข่หวานใครหลับอยู่เนี่ย ใครเนี่ยอีเตอร์หรือยอดเนี่ยอีเตอร์ ยอดอะลูก หลับ
ในขณะที่กระดานไม้เปียกๆแบบนี้นะคะ ก็ยังมีน้องบางตัวเนี่ยมันนอนหลับอยู่นะคะ ตอนนี้ผู้กองกำลังสับสนระหว่างน้องอีสเตอร์กับน้องทองหยอดนะคะ เพราะน้องอีสเตอร์เนี่ย น้องอีสเตอร์คือหนึ่งในแมวที่ถูกทิ้งขยะ แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยเอามาตั้งไว้ในโรงรถที่บ้านผู้กองนะคะ พอโตมาเนี่ยทั้งคู่เนี่ยมีสีส้มเหมือนกันมากเลยนะคะ บางทีเนี่ยต้องดูดีๆว่าเป็นน้องอีสเตอร์หรือว่าเป็นพ่อหนุ่มทองหยอดนะคะ
นี่แม่มีของเล่นเอาไหม มาแม่ของเอาไหมนี่ของเล่น เอาป่ะดูดิแม่มีอะไรมาให้เล่นอ่ะมาดูดิอ่ะอ่ะ อ่ะ อ่ะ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  อ่ะเลยเอา มาแล้วชบามาแล้วชบามาแล้วชบาเร็วเร็วชบาเร็วชบาเร็ว ชบาเร็ว ชบาเร็ว เร็วเร็วอ่ะ
เห็นว่าน้องๆเนี่ยเหงาๆกันมาหลายวันแล้วนะคะ เพราะว่าฝนตกจริงๆแล้วถ้าฝนไม่ตกเนี่ยในกรงยักษ์หน้าบ้านเนี่ยจะเป็นที่เล่นที่ดีที่สุดสำหรับเขาเลยนะคะ เพราะมีทั้งต้นไม้ มีทั้งกระดานไม้ให้ไต่ระดับให้โดดขึ้นโดดลงนะคะ ไปซื้อลูกปิงปองมา 10 ลูกนะคะ ลูกละ 10 บาท แล้วก็แบ่งให้น้องๆห้องลิวคีเมียเนี่ยไป 2 ลูกอีก 8 ลูกก็เลยปล่อยให้เล่นกัน แล้วเช้าวันนี้นะคะก็เป็นวันนัดของแม่สายรุ้งที่คุณหมอนัดไว้ว่าจะต้องไปผ่าตัด ก้อนเนื้อที่มันงอกขึ้นมาในปาก ซึ่งทำให้แม่สายรุ้งเนี่ยอาจจะรู้สึก ลำบากในการใช้ชีวิตนะคะ กินอาหารก็คงยากลำบากทำให้น้ำหนักตัวเนี่ยลดลงไปเลยนะคะ วันนี้ก็งดน้ำงดอาหารกันมาตั้งแต่เที่ยงคืนแล้ว แล้วก็เช้าเนี้ยนะคะ ก็จับตัวแม่สายรุ้งง่ายดายมากๆแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้แล้วก็พาขึ้นรถกันไป2คน ผู้กองก็จะไปส่งแม่สายรุ้งที่โรงพยาบาลนะคะ แล้วก็ตัวเองก็จะเลยไปทำงานต่อเลยนะคะ ก็ผ่านวัดพนัญเชิงอยู่ทางซ้ายมือนะคะ ถ้ามีโอกาสอย่าลืมแวะมาเที่ยวกันนะคะ เป็นวัดดัง1ใน9วัดของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ อย่าลืมมากราบหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงกันนะคะ
แต่ลุงไม่ต้องกลัวนะ เดี๋ยวเย็นแม่มารับ ถึงโรงพยาบาลไหนดูสิ ไม่ต้องกลัวนะ ใส่ลุงแม่ใส่ลุง แม่ใส่ลุงไม่ต้องกลัวนะ เดี๋ยวเย็นมารับ เดี๋ยวเย็นมารับนะ รู้ป่ะ รู้ไหม บ๊ายบาย
ที่พาน้องหมาน้องแมวแบบนี้ไปส่งที่โรงพยาบาลนะคะ ที่โรงพยาบาลเนี่ยจะเปิดแอร์ค่อนข้างเย็นแล้วน้องแมวบ้านเราเนี่ยไม่ได้เคยอยู่ห้องแอร์แบบนั้น 24 ชั่วโมงนะคะ ก็เลยฝากพี่น้องไว้อย่าลืมนะคะ เอาผ้าสักผืน2ผืนเนี่ยใส่ไว้ในตะกร้านะคะ เวลาเขาหนาวเนี่ยเขาจะได้ซุกตัวอยู่ในนั้นนะคะ เพราะว่าอย่างแม่สายรุ้งเนี่ยตอนเช้าไปส่งตั้งแต่ประมาณ 9 โมงกว่าๆแล้วก็กว่าจะได้ไปรับอีกทีก็อาจจะเป็นทุ่ม2ทุ่มนะคะ น้อยมีผ้าผืน2ผืนไว้ในตะกร้าเนี่ย เวลาเขากลัวหรือว่าเขาหนาวเนี่ยเขาจะได้ซุกตัวอยู่ในนั้นนะคะ จนกว่าคุณหมอเนี่ยจะทำการรักษาเขาจนเสร็จเรียบร้อย ลูกปิงปองนะคะที่ซื้อมานะคะ 10 ลูกให้น้องๆห้องเรียวคีเมียไป2ลูก แล้วก็เหลือไว้น้องๆห้องเนี้ย8ลูก ก็ได้พอได้เล่นกันแหละนะคะ เพราะว่าแต่ก่อนก็จะชอบซื้อมาให้เล่นแบบนี้บ่อยๆ แล้วพอเล่นเตะกันไปเขี่ยกันมานะคะ เขาก็จะเอาไปเข้ามุมแล้วพอลูกปิงปองเข้ามุมในทีนี้หาไม่เจอแล้ว แล้วส่วนตัวนี้นะคะ นอนอ้วนตัวกลมป๊อกอยู่นี่ก็คือน้องบัวลอยนะคะ ในขณะที่เพื่อนๆเนี่ยตื่นนอนแล้วไปวิ่งเล่นไปหาของเล่นกันแล้วเนี่ยยังนอนอยู่แบบนี้เลยนะคะ ทั้งที่สว่างแล้ว แล้วก็พี่หมื่นอีกตัวหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเวลานอนเนี่ยที่บ้านเราเนี่ยจะพยายามเอาผ้าห่มนะคะ หรือว่าผ้าห่มผ้านวมผ้าอะไรที่ซักง่ายๆนะคะ เอามาวางปูไว้แบบนี้นะคะ เขาก็จะเลือกที่จะนอนบนผ้านะคะ เพราะว่า อย่างน้อย อย่างแรกก็อาจจะนุ่มนิ่มดีนะคะ แล้วก็อาจจะทำให้เขาอุ่นนะคะ นี่ก็อีกตัวหนึ่งนะคะ นอนจนหาหัวไม่เจอเลยนะคะ คือน้องจินดานะคะ อ้วนมากนะคะ แล้วก็จนพอยิ่งตัวอ้วนเนี่ย หัวก็ยิ่งเล็กลง <laughs> แล้วก็จะหาหัวเนี่ยแทบไม่เจอแล้วน้องจินดาอีกตัวนึงนะคะ ก็หลายๆตัวรูปร่างอ้วนท้วนแข็งแรงนะคะ เช้าตื่นมาจริงๆเนี่ยนะคะ ไม่ได้บ้านสะอาดแบบนี้นะคะ ไม่กล้าให้ดูเลยว่าจริงๆอาจจะถูตอนเย็นอีกรอบหนึ่งนะคะ แต่ว่าพอเช้ามาเนี่ยยังไงก็รกนะคะ แล้วก็จะรกแล้วก็สกปรกมากด้วย
โอ้มีคนนอนไม่ตื่น มีไข่หมอนทอง อุ้ย <laughs> ขู่แม่ ขู่ทำไมอะลูก อ่ะขู่ ว้าว โอ้แล้วก็วิ่งหนีป้าป้าตื่นยัง อุ้ยแม่เจอน้ำเงินนอนอยู่น้ำเงิน อ้าว
เดิมเนี่ยเคยเป็นห้องนอนของพระโลมานะคะ แต่พอสร้างบ้านหลังใหม่เนี่ยก็จำเป็นจะต้องเจาะห้องเนี้ยให้ทะลุถึงกันระหว่างบ้านหลังเก่าไปสู่บ้านหลังใหม่นะคะ ก็เลยทำให้พระโลมาเนี่ยไม่มีห้องนอนนะคะ ก็ยังคิดอยู่ว่าถ้าเดี๋ยวท่านสึกออกมาเนี่ยนะคะ จะให้นอนห้องไหนดีนะคะ เป็นอีกมุมหนึ่งซึ่งผู้กองไม่ค่อยถ่ายให้ดูเพราะว่าแสงไม่ค่อยดี พอถ่ายออกมาเนี่ยแสงจะค่อนข้างมืด แต่ก็เป็นมุมที่น้องแมวชอบนอนนะคะ เป็นห้องครัวก็จะมองเห็นว่าเนี่ยถ้วยชามของน้องแมวเนี่ยยังกองอยู่เต็มสองอ่างล้างจานเลยนะคะ บางทีเนี่ยเช้ามาเนี่ยสิ่งแรกที่ผู้กองทำตื่นมาแล้วทำเนี่ยก็คือเก็บตักขี้แมวก่อนนะคะ แล้วก็อันดับที่2ก็คือกวาดถูบ้าน แล้วก็อาหารเตรียมอาหารสำหรับน้องๆนะคะ แล้วก็ต้องรีบเอาตัวเองเนี่ยออกจากบ้านไปทำงาน เพราะฉะนั้นอย่างเมื่อกี้จะเห็นว่าจานของถ้วยชามของน้องแมวเนี่ยกองพะเนินเลยนะคะ ซึ่งวันนี้ล้างไม่ทันก็ต้องทิ้งไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวเย็นมาค่อยว่ากัน
แม่ขอลูกหนึ่งได้ไม่ยอมเอาไหม นี่อ่ะ
ก็ดูเหมือนจะชอบแหละนะคะ แต่ว่าลูกปิงปองเนี่ยพอเข้ามุมไปแล้วเนี่ยบางทีเขาหาไม่เจอนะคะ ก็จะไปหลบตามมุม บางทีเลิกงานกลับมาเนี่ยก็จะต้องเอามาเก็บล้างขี้ฝุ่น แล้วก็เอามากลิ้งให้เล่นกันในบ้านเนี่ยมีหลายสิบลูกนะคะ ซื้อมาหลายรอบแล้วไม่ใช่ซื้อมารอบนี้รอบแรกนะคะ เพราะว่าน้องๆชอบ น้องก็สามารถซื้อหามาให้น้องๆเนี่ยเล่นกันได้นะคะ ราคาไม่ได้แพงมาก แล้วก็น้องๆชอบมาก แล้วก็ทนทานเล่นได้นานๆเลยทีเดียวนะคะ ทำให้น้องแมวเนี่ยได้วิ่งออกกำลังกายถึงแม้ว่า บางบ้านอาจจะเลี้ยงระบบปิดเป็นบ้านเล็กๆนะคะ ก็ทำให้เขาเนี่ยได้วิ่งเล่นได้ยืดแข้งยืดเส้นยืดสาย แล้วก็ได้ออกกำลังกาย แม่ทรายแก้วนะคะ ก็มาแอบอยู่ข้างกระบะทรายหลายๆท่านบางท่านอาจจะถามว่าบ้านเราเนี่ยไม่ค่อยเห็นกระบะทรายน้องๆขับถ่ายยังไง ก็กระบะทรายเนี่ยจะแอบอยู่ตามมุมนู้นมุมนี้นะคะ ก็จะใช้กระบะทรายตามปกตินะคะ แล้วก็ที่ ไม่ค่อยถ่ายให้เห็นเพราะว่ากระบะทรายบ้านเราเนี่ยจะเก่ามากนะคะ ผู้กองเนี่ยจะล้างเสร็จแล้วเนี่ยจะตากแดดแดดจัดๆเนี่ยบางทีตากไว้2วัน3วันเลยนะคะ เพื่อฆ่าเชื้อโรคนะคะ แล้วแม้แต่ถ้วยชามของน้องแมวก็เหมือนกัน เมื่อกี้เห็นคุณย่าปิ้นๆแวบๆนะคะ กำลังจะหาโอกาสที่จะอาบน้ำเขาอยู่ เพราะว่าเขาไม่สามารถเลียตัวเขาได้ ความที่เขาแก่แล้วเนี่ยเขาก็เลยไม่แต่งตัวนะคะ ก็ต้องคอยอาบน้ำหรือไม่จะต้องสางขนให้เขานะคะ วันก่อนที่มีญาติมาอาบน้ำให้น้องลูกบวชเนี่ยก็พยายามตามหาตัวคุณย่าปิ้นๆกันจะช่วยกันอาบน้ำแต่หาไม่เจอคุณทุกกำลังใจนะคะ
เห็นไหม
ทุกความคิดเห็นทุกการติดตามนะคะ หากพี่น้องจะช่วยส่งอาหารให้น้องแมวที่บ้าน ไม่ว่าจะเป็นอาหารเม็ดอาหารเปียกหรือว่าทรายแมวหรืออาหารสำหรับน้องหมาจรในบ่อทรายนะคะ มาส่งมาได้ตามที่อยู่ที่แจ้งแล้วก็ปักหมุดไว้ในความคิดเห็นแรกนะคะ หรือท่านใดจะสนับสนุนผ่านปุ่ม Super Thanks ก็สามารถทำได้ฝากพี่น้องช่วยกันกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้ น้องแมวจรแล้วก็น้องหมาจรในบ่อทรายกันด้วยนะคะ
มาแล้วเหรอ ไหนชบา เปียกเรือเปียกลง ถ่ายคลิปลงหน่อย อ้าว นี่ทำไมไม่เห็นสักอันเลยอยู่ไหนมาแล้ว มาแล้วเร็วมาแล้ว เร็ว เร็วมาแล้วเร็ว เห็นหรือเปล่า